หนึ่งในเรื่องปวดหัวของคนที่ชอบเข้าครัวนะคะ ก็คือมีโรคจานงอกค่ะ วันนี้พายไปเดินห้างนะคะ ก็ได้สอยเจ้าสิ่งนี้มาค่ะ เป็นถ้วยน้องคุโรมิค่ะลดราคาอยู่นะ ใบนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท และได้เจ้าจานนี้มา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ เมื่อเราได้จานใหม่ปัญหาคืออะไรเพื่อนๆพอจะนึกออกหรือยังคะ นั่นก็คือเจ้าสติกเกอร์ที่ติดอยู่ข้างหลังจานนั่นเองค่ะ แล้วเจ้าสติกเกอร์นี้ค่อนข้างแน่นค่ะ พยายามแงะพยายามแคะก็ไม่ออกนะคะ ถ้าเราใช้อะไรมาขูดเนี่ยก็อาจจะมีรอยคราบกาวหลงเหลือหรือว่าขาดเป็นห่วงๆค่ะ หรือถ้าเราไปแช่น้ำนอกจากจะใช้เวลานานแล้วก็ใช่ว่าจะออกทั้งหมดนะคะ แต่ปัญหานี้แก้ง่ายมากเพียงเพื่อนๆใช้ตัวนี้ค่ะไดร์เป่าผมค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าทุกบ้านน่าจะต้องมีอยู่แล้วนะคะ เราก็จะใช้เจ้าไดร์เนี่ยค่ะจ่อวนๆไปทั่วๆสติกเกอร์เลยนะคะ ใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีค่ะ ก็คือให้มันร้อนจนทะลุไปถึงด้านหลังค่ะ พอเริ่มอุ่นๆ ก็ถือว่าได้แล้วค่ะ เจ้าลมร้อนนี่จะช่วยให้กาวแห้งแล้วก็หลุดลอกได้ง่ายนั่นเองค่ะ แต่ห้ามจ่อไดร์แบบนี้นะคะ เพราะว่าเมื่ออากาศไม่กระจายตัว จะทำให้เจ้าตัวไดร์เนี่ยเขาตัดการทำงานแล้วไดร์อาจจะพังได้นะคะ นี่ แกะแงะแบบนี้แล้วก็ลอกออกมา อย่างเบามือนะคะเพื่อนๆ หลุดออกมาได้ง่ายมากเลยค่ะ ถ้ามีคราบกาวเหลือ เราก็ใช้สติกเกอร์เดิมเนี่ยแปะๆเอาคราบกาวออกค่ะ เป็นไงล่ะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่มีไดร์เป่าผมจานสวยๆของเพื่อนๆ ก็พร้อมใช้งานได้แล้วค่ะ ชอบทริคดีๆแบบนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยววันหลังพายมีทริคอื่นๆมาบอกอีกเพียบเลยค่ะ บ๊ายบาย